นกขนดองคืออะไร คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ น้องท่านหนึ่งนะครับ inbox มาถามผมว่าพี่ครับนกขนดองเนี่ยมันเป็นยังไง นกขนดองนะครับก็คือ เอาง่ายๆคือนกเนี่ยมันถ่ายขนไม่สมบูรณ์ครับ ก็คือมันจะมีขนเก่าที่มันไม่ถ่ายนะครับ แล้วก็มีขนใหม่ที่มันขึ้นมาใหม่เนี่ย พอเวลาขนเก่ามันถ่ายไปใช่ไหมครับ ขนใหม่มันก็จะขึ้นมา แต่ทีเนี้ยขนดองก็คือไอ้ขนเก่าเนี่ยมันหลุดไม่หมดครับ มันก็กลายว่านกตัวนั้นอาจจะมีทั้งขนเก่าขนใหม่ในตัวมัน ไม่ว่าจะเป็นขนปีกนะครับ ขนหางขนตัว ปกติเนี่ยนกมันเป็นธรรมชาติของมัน มันจะต้องถ่ายหมดทั้งตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะถ่ายทีเดียวนะครับ ก็คือในระยะเวลาการถ่ายเนี่ยอยู่ประมาณสักหกเดือนเนี่ย มันก็จะทยอยถ่ายครับ อย่างเช่นขนปีกมันอาจจะร่วงก่อนก็ได้ หรือขนหางมันร่วงก่อนก็ได้ แต่มันก็จะทยอยหลุดทีละเส้นสองเส้นนะครับ แล้วก็ไอ้ขนเก่าที่มันหลุดไปเนี่ยขนใหม่มันก็จะขึ้นมาแทน เพราะธรรมชาติของนกเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องถ่ายหมดทั้งตัวในในรอบ ห้าหก เดือนภายในหนึ่งปีเนี่ยครับ มันใช้เวลาถ่ายอยู่ประมาณ ห้าหก เดือน ดังนั้นช่วงระยะเวลา ห้าหก เดือนเนี่ย ขนมันก็ทยอยถ่ายไปเรื่อยขนเก่าหลุดขนใหม่ขึ้น จนพอครบหกเดือนเนี่ยประมาณนะครับประมาณหกเดือน มันก็จะเต็ม แต่ช่วงระยะเวลา ห้าหก เดือนเนี่ย พอบางคนเห็นว่านกมันถ่ายไปสัก สองสาม เส้น แล้วมันก็หยุดถ่าย ก็นึกว่ามันไม่ถ่ายแล้วก็เอานกไปแข่งหรือเอานกไปเที่ยว ทีนี้เอานกไปแข่งหรือเอานกไปเที่ยวเนี่ยก็ทำให้มันหยุดชะงักครับ นกมันจะหยุดถ่ายเพราะธรรมชาติของมันคือ มันจะถ่ายไม่หมดนะครับ มันจะต้องมีขนหางขนปีกไว้บ้างเพื่อป้องกันตัวเองเวลาบินหนีจากศัตรู ทีนี้พอมันถ่ายไปแล้วเนี่ยมันออกไปต่อสู้กับเขาไปเทียบกับนกข้างนอกเนี่ย มันก็ชะงักครับ เพราะมันก็ต้องระวังตัวมัน มันก็จะไม่ถ่าย นี่คือสาเหตุหนึ่งทำให้กลายว่านกตัวนั้นน่ะขนมันจะดอง หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือนกไม่สมบูรณ์ครับ นกอาจจะไม่สบาย พอไม่สบายเนี่ยขนมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ มันก็ไม่ยอมถ่ายขน พอไม่ยอมถ่ายขนทีนี้มันก็กระปิบกระปอยครับ หมายถึงว่าบางพอไปได้สักเดือนก็หลุดเส้นหนึ่ง บางเดือนก็หลุดเส้นหนึ่ง ก็กลายเป็นว่าขนเก่าก็หลุดขนใหม่ก็ขึ้น ทีนี้ข้อเสียของนกขนดองก็คือ ถ้าเราเอาไปแข่งเนี่ยมันจะเล่นไม่เต็มที่ครับ บางทีขนเก่ามันไม่หลุดก็อาจจะมีอาการไซส์ขน หรือ มันก็ทนแดดไม่ได้ ทีนี้เราจะแก้ไขกันยังไงสำหรับขนดองนะครับ ก็คืออย่างแรก ทุกปีเนี่ยนกมันต้องถ่ายขนอยู่แล้วครับ ดังนั้นช่วงระยะเวลาถ่ายขนนะครับ ต้องปล่อยให้มันถ่ายเลยครับ อย่าพามันไปเที่ยวบ้านนู้นบ้านนี้หรือพามันไปแข่งนะครับ ต้องยอมครับประมาณ ห้าหก เดือนที่ที่ที่มันถ่ายขนเนี่ยต้องเก็บไว้บ้านเลย พยายามอย่าออกมานอกบ้านนะครับ อย่าให้เจอนกตัวอื่น ปล่อยให้มันถ่ายขนอย่างสบายใจครับ ให้มันหลุดหลุดช้าหลุดเร็วไม่เป็นไร แล้วก็ถ่ายเราก็ปล่อยมันถ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอประมาณสักหกเดือน เดี๋ยวมันก็เต็มครับ แล้วอีกอย่างนะครับก็คือการเลี้ยงดูครับ เราต้องเลี้ยงให้มันสมบูรณ์นะครับ อย่าให้มันเป็นไข้ อย่าให้มันเจ็บป่วย พอเวลาเป็นไข้เจ็บป่วยมันมีผลกระทบต่อทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะขนไม่ว่าจะ ร่างกายของมันมันก็ไม่ดี มันก็จะถ่ายได้ไม่เต็มที่ แล้วทีนี้ขนสองดองเราจะแก้ไขยังไง จริงๆแล้วของผมนะครับ ก็จะปล่อยมันเลยก็คือหมายถึงเราก็เลี้ยงไปปกตินี่แหละครับ แล้วพอถึงฤดูกาลใหม่เนี่ย มันก็ถึงจะ ถ่ายใหม่ ทีนี้ช่วงระยะเวลาก่อนที่มันจะถ่ายใหม่ก่อนที่จะถึงช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องพยายามดูแลมันไปครับ ถ้าไปแข่งมันก็ไม่ดีครับ ก็ต้องยอมยอมคือปีนั้นน่ะ เราก็ต้องยอมไม่แข่งเลย ก็เลี้ยงมันไว้ปกติเนี่ยแหละครับ ก็ต้องยอมเสียเวลาไป เพราะว่าในเมื่อ มันมันดองมาแล้วนะครับ เราก็เลี้ยงมันไปปกติ พอถึงฤดูกาลเดี๋ยวมันก็ถ่ายเองครับ ยิ่งถ้าเราไม่ยอมให้มันถ่ายนะครับ ไม่ไม่เก็บมันไว้เดี๋ยวไปแข่งก็เหมือนเดิมครับ ปีหน้ามันก็ ขนดองเหมือนเดิม ก็กลายว่านกตัวนี้เลื้อรังขนดองมาตลอด ที่เขาเรียกกันสองดองสองดองนี่แหละครับ นกบางตัวจะเป็นอย่างนั้นทำให้กลายว่านกตัวนี้แข่งไม่ได้เลย ดังนั้นนะครับเราก็ต้องสังเกตนกครับ เวลาช่วงที่มันถ่ายขนเนี่ยเราต้องพอมันเริ่มหลุดเริ่มอะไรเนี่ย เราก็ดูแลมันครับ ไม่ต้องเอามันออกไปเที่ยวนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาขนดองในปีต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมหนุ่มนกริก สวัสดีครับ